สวัสดีครับผม HappyBangpu วันนี้ผมได้มีนัดกับพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับจะมาเช่าหลวงพ่อคูณ ที่ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นนี้ครับ เป็นปี17สภาพโดยรวมโอเคดูดีนะครับแต่ว่า ต้องมาด้วยดูด้วยตัวเองครับมาไม่รู้จะได้เสียกันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคบอกด้วยว่าดูตรงไหนครับจุด2จุดแท้ไม่แท้ รุ่นนี้ดูง่ายครับ เดี๋ยวผมติดต่อพี่เขาก่อนครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่เกรียงไกรใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตอนนี้ พอดีผมเพิ่งผ่านแยกเลยโรงเรียนอนุบาลบางบ่อมาเมื่อกี้นะครับไม่ทราบว่าไอเลี้ยวไหนครับ
มันจะมีท็อปอยู่ซ้ายมืออะครับ ไม่ต้องเลี้ยว จอดเข้าไปในท็อป
อ๋อ คือพอขับรถผ่านอนุบาลมาใช่ไหมครับจะมีท็อปอยู่ซ้ายมือ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปทางไหนต่อครับ
ก็อยู่ที่ท็อปนะครับเดี๋ยวผมบอกไปครับ
อ๋อติดกับท็อปเลยโอเคครับครับเดี๋ยวเจอครับพี่ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวนัดไปเจอพี่เขาที่ท็อปนะครับเดี๋ยวไปกันครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับของมาถึงแล้วครับ
เผื่อชอบค่อย
นี่ครับ โอ้มองไม่เห็นเลยต้องอยู่อย่างเงี้ย <laughs> กล้องยังมองไม่เห็น นี่โอ้พี่เห็น มาถึงก็เดี๋ยวมาดูเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับ อันนี้พ่อคูณปี17ครับ อันนี้เกษตรร่ำรวยสมัยก่อนนี้ 3-4 พันนะครับอันนี้ นั่งพานี้ทองแดงใช่ไหมครับ
แดงครับ
แดง นี่บั้นคอง เรียบนี้น่าจะแพงกว่าพระนะครับ แดงนี่มีเต่าอันนี้ไม่ใช่ทางเราของนี่ต้องหลวงพ่อคูณ องค์นี้ พี่ไอ้นี่บล็อก5แตก
ห้าแปด
12ได้ไหมพี่
อืม
แบ่งน้องใช่ไหมฮะแบ่งน้องทำกิน
ไม่ได้
12.5แบ่งให้น้องเธอพี่อ่ะ นี่12.5ผมได้เอาอันอื่นด้วยพี่อ่ะอันนี้สัก12.5อันนี้ พี่เปิดเท่าไหร่นะครับ
900
อันนี้900อันนี้
อันนี้700
700เอาคู่นี้1,500อันนี้12.5เนี่ยพี่ เรียกว่าแบ่งไป มาแล้วก็อยากให้มันจบเนี่ยนี่12.5อันนี้1,500เป็น12.5 13.5 14,000อ่ะจบ
อีก500
14,000เนี่ยพี่อ้าวขออะไรอ้าวมันได้จบไป14,000ผมได้ไปต่อ14,000อันนี้บล็อกอะไรพี่อันนี้ชนะมารบล็อกอะไรครับเอ้ยอันนี้บ้านคลอง
บ้านคลอง
อันนี้บล็อกอะไรครับ
อันนี้
มีบล็อกไหมครับ
จะเป็นโค้ดต่ออะไร
โค้ด
หยดน้ำหรือว่าอะไร
ดูโค้ดเลยฮะ โค้ดหยดน้ำครับ
เป็นธรรมดาครับ
โอ้เด็ก ผิวสวยดีนะนี่
ผิว
ผิวไงผมว่าผิวสวยดีนะ อันนี้70ได้ไหมครับ ชนะมาเนี่ยพี่
อ๋อไม่ได้ครับ
เอาได้เน็ตเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
ได้90
90 80ไม่โดน
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมครับที่ต่อกันสดๆนะครับผมไม่มีตัดต่อ 80ไม่โดน
ไม่ได้
อันนี้ได้เน็ตให้น้องเท่าไหร่พี่เนี่ยเอาราคาเดียวมาเลยเมื่อกี้พี่เปิดเท่าไหร่นะเมื่อกี้16ใช่ไหม
16
เอาให้ผมเอา10เป็น15พี่อ่ะ นี่ ทั้งหมด15,000อ่ะโอเคถือว่าแบ่งน้อง
อีก 500แบ่งเลยชุดนี้ชุดข้างล่างเนี่ย
นี่ อันนี้14แล้วพี่อันนี้แบ่งน้องไปแล้ว
ไปได้
อันนี้แล้วพี่อันนี้ลดได้อีกไหมฮะอันนี้ชนะมาเนี่ยฮะ
เพราะไอตัวนี้อีก500นะ ชุดนี้
โอ้พี่อันนี้ขอเถอะพี่ อันนี้1,500อันนี้ให้อยู่แล้วแหละผมว่าอันนี้
ไอ้นี้ได้อันนี้ได้
ขออะไรพี่นะ 12.5แหละมันได้ลงตัว
แต่อันนี้ มัน หลุด
แล้วพี่ไม่หลุดหรอกพี่เนี่ยขอละอันนี้ พี่ได้เท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้อีก500อันนี้แบ่ง15ได้
โอ้ อันนี้15 นี้ไม่รอดนะพี่นะนี่
เป็น
มันมีกรอบเนี่ยแหละพี่
มีกรอบ
มันมีกรอบอย่างนี้ผมไปไม่ไหวพี่อย่างนี้ ถ้าอันนี้ ถ้าอันนี้สัก ถ้า80ไม่โดนเหรอพี่อันนี้ สวยดีนะครับอันนี้นะครับนี่ตอบ 8,000นะครับ นะฮะมีทองครับไม่โดนนะครับเห็นไหมฮะ ซื้อนี่ซื้อแพงเหมือนกัน <laughs> บางคนบอกว่าโอ้ย เห็นคนเขาซื้อขายผ้าถูกๆไม่ถูกนะฮะเนี่ย <laughs> ไม่มีไม่ของถูกนี่แล้วแท้เนี่ยบอกเลยว่ายากนะครับ ถ้าจะไม่ต้องถามเลยนะ อันนี้อย่าง15เนี่ยผมว่าในกรอบนี้มันก็จะกรอบนี้มันเป็นพันแล้วครับอย่างเงี้ยของ พี่อันนี้เอาแหละพี่14เนาะพี่เนาะ14 200เอาให้หน่อยพี่เลยถือว่าผมมาเองไม่ต้องไอเนี่ย ไม่ต้องอันนี้ไปก็คือจบกันนี้ถือว่าให้น้องไปแบ่ง อันนี้ไม่ไหวพี่อยากได้อยู่นะแต่ กรอบมันนี่แหละครับกรอบมันนี่แหละประเด็นตรงกรอบ อันนี้ชอบอยู่พี่อันนี้สวยดีนะครับแต่ว่า พี่เขา90นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างนี้90ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับพอดีตังค์ไม่ถึงนะอยากได้อยู่ครับอันนี้สวยเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้เห็นไหมครับเหมือนสร้างบารมี19นะฮะหลวงพ่อคูณนั่งผ่านได้ชื่อดีด้วยชนะมารนะครับชนะมารทั้งปวง นะครับ ส่วนเต่านี่ ไม่ใช่ทางเรานะวางก่อน ไปยังไงมาแล้วก็จะได้จบไป14 200นะคนละครึ่งทาง
400
นี่ครับ
จบเลย
นี่ฮะ
นิดเดียว
200ใกล้ผม <laughs> มาเองนะพี่นะ
ไม่ผมพอดี อันนี้มัน พอดีอันนี้ด้วย มัน
อะไรครับ
บางเจี๊ยบเลย
ผมโอ้บางผมนึกว่าหวานเจี๊ยบผมว่าพี่น่าจะหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
ไม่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  ผม ขายเอาทางเฉย
โอ้ เอา314 300คนละครึ่งทาง
ๆโอ้โห
300ขอ100นะพี่นะ ถือค่าให้ค่านมหลาน ขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเลย กว่าจะได้พระเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็ชอบอยู่แต่ว่าแหมราคายังไม่ลงตัวกันนะครับถ้าไม่มีกรอบมีกล่องเดิมๆเนี่ยโอเคนะสัก1,000อย่างเงี้ยจบไปนะครับ อันนี้ได้อีกสักคำไหมครับพี่ชนะมาร ได้คำเดียวเลย
ใช่ใช่ เขาเปิดกันเป็นหมื่นเลยเฉพาะเหรียญเปล่าก็7,000แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะ5,000มั้งพี่ผมประเมินมาประมาณ5,000ตอนนี้เป็นหมื่นแล้วครับ นะเห็นไหมฮะ
เลี่ยมทองเป็นเหมือน5,000เนี่ยคือไม่มี
ไม่มีแล้ว
เขาไปที่สตาร์ทที่คมๆก็จมูกดีๆก็6 up
น่าเห็นไหมฮะ ใครมีต่ำกว่า6ส่งมาขายผมนะครับ
เออใช่ใช่รับหมดเลย
อย่างเงี้ยจบนะครับภารกิจวันนี้ ได้ตอนแรกจะมาเอาเหรียญเดียวนะครับแล้วก็ได้3เหรียญ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีนะครับนี่ฮะดูแป๊บเดียว17บางคนบอกดูจุดเดียวโอ้โหพอเข้าไปดูคลิปเป็น10จุดบางคนบอก3จุดจ่ายตังค์ได้เลยอ้าวแล้วถ้าเลี่ยมทองมาดูตรงจุดไหนครับจริงๆรุ่นนี้ดูแค่1 ถึง 2จุดจบเลยไม่ถึง10วินะครับ ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วตอนนี้14,300เอาเป็นเงินสดนะครับไม่มีตังค์ในแบงค์เลยครับ อันนี้ไม่จบ14,300เดี๋ยวครับเมื่อกี้จบที่14กับ300นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14,300ครับพี่ครับ3องค์
คุ้มมาก
จบนะครับนะพี่เขาบอกคุ้มนะแต่ว่าเดี๋ยว ไปดูอีกทีนึงนะ นี่ครับ จริงๆก็เห็นมีอีก2องค์นะแต่ว่าพอดีเราเนี่ยตั้งใจมาองค์นี้นะครับเนี่ย17นะฮะ ครับ ปิดภารกิจปิดจ็อบครับเห็นไหมซื้อขายรวดเร็วนะครับ แล้วนี่พี่อยู่แถวนี้
จริงเลย
คือพี่เป็นร้านยาเจ้าของร้านยาเหรอ
มา
อ๋อผมเห็นพี่เหมือนหน้าเหมือนนึกว่าเจ้าของร้านยาหน้าเหมือนเภสัช <laughs> จะได้นึกว่าอาชีพเดียวกันไม่หรอกผมเนี่ยจริงๆเปิดร้านยา <laughs> ครับ โอเคพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ
กลับแล้วโอเค นะ ก็ได้เช่านะครับก็สำเร็จวันนี้ภารกิจเรียบร้อยนะครับอาจจะตึงๆไปนิดราคาไหมตึงไปหน่อยแต่ก็โอเคอะเราได้ของชอบนะครับหลวงพ่อคูณ ปี17แล้วก็ได้ เหรียญรุ่นเกษตรร่ำรวยทฤษฎีมาอีก2เหรียญเป็นเนื้อเงินนะครับสมัยก่อนแพงแต่ตอนนี้หลักร้อยไม่แพงครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ชมนะครับในอีกคลิปถัดไปว่าการดูหลวงพ่อคูณปี17เนี่ยเราดูตรงจุดไหนครับจุด2จุดจ่ายตังค์ได้เลยครับเลี่ยมทองเลี่ยมพลาสติกมา ไม่ต้องกังวลครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง HappyBangpu ครับ สวัสดีครับ